นี่ครับ พามาดูครับ ใครใช้หลายปีใช้งานหนักๆ นี่ครับ นี่ ดูในรูนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ นี่ เขี้ยวไม่มีแล้วครับ เอาออกยากมาก แต่ก็เอาออกได้เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนครับ ชุดนี้ รอเปลี่ยนครับ ชุดนี้ ชุดนี้ครับ ชุดหน้า ลูกนวด นี่ ปากยังไม่สำรวจครับ ปาก นี่ก็อุปกรณ์ทั้งหลายเลย ยังไม่เช็คนะครับ แค่ถอดเอามากองเฉยๆ นะครับ นี่ เรียบร้อยครับ พามาดูรถเกี่ยวครับ เห็นแล้วใจหาย นี่ เละตุ้มเป๊ะ นี่ ชิ้นส่วนครับ อันนี้ตู้นวด อันนั้นฐานล่าง นี่ครับ ตะกงตะแกรง เละเทะเลยครับ นี่ อะไหล่อุปกรณ์ นี่ ครับ นี่ คือฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนู้นไม่เท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้หนักหน่อยนะครับ รื้อออกแล้วครับ หนึ่งข้าง หลังจากรับตัวมานะครับ นี่ กำลังรอครับ นี่ครับ ถ้าของใครเก่าๆ ครับ นี่ รื้อรอเลยครับ เจออีกแล้วครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นเห็ดผึ้ง นี่ครับ นี่ โอ้โห นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับ มาอีกนี่ครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ นี่เห็ดผึ้ง นี่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งครับ แต่แก่แล้ว นี่ โอ้โห นี่เห็ดผึ้ง นี่ครับ เห็ดผึ้ง นี่ เห็ดผึ้ง อีกหนึ่งดอกครับ นี่เห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้งครับ อีกหนึ่งดอก สี่ดอก นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่อีกหนึ่งดอก นี่เห็ดผึ้งครับ นี่ครับ ไปกันต่อ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูเห็ดอีกแล้วที่นี่ครับ แมชชีนเดลี่เหมือนเดิม นี่ครับ ใช่เห็ดแดงหรือเปล่าครับ นี่ สองสามดอก มาดูตรงนี้ครับ นี่ ใช่เห็ดแดงหรือเปล่า อันนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ใช่เห็ดแดงหรือเปล่า ใช่เห็ดน้ำหมาก เห็ดอะไรครับ ไม่ นี่ครับ นี่ กำลังจะขึ้นก็มีครับ นี่ ใช่เห็ดแดงหรือเปล่าครับ นี่ครับ ข้างล่างก็มีครับ นู่นอีกหนึ่งดอก นู่น ใช่เห็ดแดงหรือเปล่า ไปกันต่อครับ แค่นี้ก่อนครับ